สวัสดีครับ อยู่ผม Professional Gamer และในวันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok Online Serve Gravity นะครับผม แล้วก็วันนี้ผมก็จะมานำเทคนิคดีๆ มาฝากคุณผู้ชมครับ นั่นคือเทคนิคการลงดัน Toy สำหรับอาชีพของ Ranger นะผมว่ามันมีวิธีการลงแบบไหนนะผม โดยที่เราไม่ต้องใช้แท้งหรือว่า monster นั้นมันจะไม่ออก skill ในช่วงของ phase ของที่มันเรียกว่าเป็นตัวทองหรือไม่ว่าจะเป็นการหลับหรืออะไรเนี่ย สามารถที่จะมาโซโล่ได้ แต่ถ้าหากใครไม่อยากเปลืองก็มากับเพื่อนๆได้ผมอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเราเริ่มไปลงดันกันเลยดีกว่านะครับผม ก็หลังจากที่เราเข้ามาในดันแล้วเนี่ย เราคุยกับตัวซันตาคลอสเนี่ยที่มันชุดสีแดงเนี่ยคุยเลือกไปข้อที่3นะผมก็รอกล่องทางด้านขวาเกิดสักครู่เดียวผม แล้วก็รอคุยกับกล่องของขวัญตัวนี้ครับผมพอเราคุยกับกล่องขวัญปุ๊บเราก็จะแปลงร่างเป็นคุกกี้ ซึ่งห้องแรกเนี่ยให้เราเคลียร์มอนให้หมดเลยครับ แค่เคลียร์มอนให้หมดเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะมี phase ต่อไปก็คือไปคุยกับ NPC เดี๋ยวผมจะเคลียร์มอนให้หมดให้ดูก่อนนะผม ซึ่งการ์ดในดันนี้ราคาแพงมากเลยนะผม ก็ขายได้โอ้ยหลายตังค์อยู่อะแพงมากนี่ครับผมก็เคลียร์พวกคุกกี้กล่องอะไรพวกนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่า จะมีคำเตือนที่มันขึ้นกลางหน้าจอ หรือไม่ว่ารอ monster มันหายไปทั้งหมด ซึ่งตรงนี้ต้องระวังเรื่องของการแปลงร่างด้วยนะผม ถ้าใครไม่แปลงร่างมาเนี่ย มันอาจจะมีตัวยิงกายตัวเขียวเกิดนะผม ซึ่งมันยิงแรงมากนะผม เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องแปลงร่างแล้วก็ดูเวลาแปลงร่างหมดให้ดีๆนะผม ถ้าแปลงร่างหมดกลางทางเนี่ยตัวเขียวก็อาจจะเกิดได้นะ ก็รอแปลงร่าง สามารถที่จะไปคุยกับ NPC ตัวกล่องเมื่อสักครู่นี้คุยซ้ำได้เพื่อที่จะเพิ่มเวลาแปลงร่างให้อยู่ในระยะ เวลานะผม เดี๋ยวเรารอเคลียร์กันให้หมดนะ พอเราเคลียร์ monster ไปสักพักหนึ่งนะผม ก็เคลียร์ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับมันก็จะขึ้นมากลางหน้าจอหรือตัวหนังสือสีส้มทางแถบข้างล่างนะผมก็อ่านกันได้ จากนั้นให้เราเดินขึ้นมาเรื่อยๆนะผม เดินขึ้นมาเดินขึ้นมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะผม แล้วก็ไปคุยกับ NPC ครับผมคุยตัวคุกกี้ตัวสีเขียวแล้วก็จะมีตัวกล่องของขวัญเกิด แล้วก็คุยกับมันเพื่อที่จะแปลงร่างเป็นกล่องของขวัญนะผมแล้วก็เดิน เข้าวาร์ปทางด้านขวานะผม ซึ่งตรงนี้ถ้าใครยังไม่ได้แปลงร่างเป็นคุกกี้ตัวเล็กก่อน ไม่สามารถที่จะคุยได้นะผมต้องไปแปลงร่างเป็นคุกกี้ก่อนค่อยจะมาคุยกับตัวของขวัญแต่ว่าต้องให้หัวตี้คุยกับคุกกี้ตัวสีเขียวก่อนนะ ไม่งั้นมันจะกล่องขวัญจะไม่เกิด พอเรามาถึงห้องนี้เนี่ยให้เราคุยกับ NPC ปุ๊บ แล้วก็รอกล่องของขวัญเกิดครับ รอแปลงร่างอีกรอบหนึ่งก็คือแปลงร่าง2ต่อนะกัน ซึ่งเป็นกล่องขวัญเนี่ยเป็นทางผ่านที่จะมาห้องนี้ แล้วก็แปลงร่างอีกตัวหนึ่งเป็นคุกกี้ ถ้าหากเราไม่แปลงร่างเนี่ย เราเดินไปสักพักหนึ่งอ่ะเราอาจจะเจอตัวสีเขียวตัวยิงไกลด้วยนะผม มันยิงแรงมากเลยนะ บอกไว้ก่อนว่าอย่าลืมแปลงร่างกันเข้ามาด้วยนะผม ตรงนี้สามารถที่จะมาเป็นปาร์ตี้แล้วก็มาช่วยกันเคลียร์ก็ได้ผม ซึ่งห้องเนี้ย มันเขาเรียกว่าจะมากดคุยกับ NPC เห็นไหมเป็นตัวสีเขียวทางด้านขวาตรงนี้ผมคุยกับ NPC ตัวนี้แหละ มันก็จะมีภายใน map เนี้ยในห้องเนี้ยประมาณ 10 ตัวนะผมก็คุยกับมันให้หมด ซึ่งการคุยเนี่ยเราให้เราเลือกข้อ2นะผมคุยไปเลย มันก็จะคุยกับเราสักพักหนึ่งนะนี่ครับ ตรงนี้ก็ผมก็ให้พีทคุยให้นะผม แล้วก็เคลียร์มอนไป ซึ่งมอนตัวนี้ต้องระวังด้วยนะ มันตีแรงนะ ถ้าโดนลุมเราก็อาจจะตายได้นะ ต้องระวังด้วย ห้องนี้ก็มีตัวกล่องขวัญเล็กน้อย ผมก็ฟาร์มไปได้ผม เผื่อที่การ์ดมันจะ drop ไง ถ้า drop มาเนี่ยราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงนะ นี่ฮะ มันก็อยู่ทางภายในห้องแหละ ใครลงบ่อยๆอาจจะจำได้ ผมลงครั้งแรกอาจจะยากหน่อยนะผม เพราะว่าจำทางไม่ได้ไงเนี่ยคุยหัวข้อที่2โอเค เราก็คุยครบ10ตัวแหละ เดี๋ยวผมก็สกอร์ไปเลยละกันนะครับ เมื่อเราทำการคุยกับคนงานภายในห้องนี้เสร็จแล้วมันก็จะพูดตัวหนังสือเขียวมา หรือมันก็สังเกตให้ดีๆว่า monster มันจะหายไปทั้งหมด แล้วก็เดินกลับมาที่เดิมครับผม มันก็บอกด้วยนะผมว่ามันเหลือกี่ตัวนี่ต้องดูทางช่องแชทได้นะผมแล้วก็เดินกลับมาที่เดิม แล้วก็ออก warp มานี่ครับผม แล้วก็เดินขึ้นบนตรงทางด้านนี้นะผม เดินขึ้นบนทางนี้แล้วก็เข้า warp ไป ซึ่งตรงนี้เราก็ให้คนที่ หายแปลงร่างอ่ะคุยกับ NPC ตัวข้างล่างตัวซันตาคลอสข้างล่างได้นะผม ก็แก้เชือกให้มันนะผม ซึ่งในสถานะของการแปลงร่างไม่สามารถที่จะคุยได้นะผม ก็รอให้ใครคนหนึ่งเป็นร่างปกติก่อน แล้วก็ค่อยคุยนะผม แล้วก็รอสักพักหนึ่งรอจนกว่า monster มันจะเกิดขึ้นมานะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะมาพูดถึงการใช้ trap นะผม แล้วก็ใช้เป็น skill trap Electric Shock นะผมจำเป็นมากนะผม ถ้าไม่มี skill นี้ก็ผ่านดันไม่ได้นะผม ใน Ranger นี้ผมก็ลากมาใส่ shortcut ไว้นะผม Electric Shock ละ 1 อย่าง skill ต่อไปที่เราจะได้ก็คือ เป็น skill ที่เรียกว่าเป็น Arrow Shower ของคลาสแรกนะผม ก็อย่าลืมเข้ามาใส่ด้วยนะผม Arrow Shower ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น Big Crossbow ก่อน <laughs> เดี๋ยวเคลียร์มอนสักครู่เดียวครับ เดี๋ยวก็จะเอา Arrow Shower มาใส่ ซึ่งห้องเนี้ยมันสามารถที่จะวาง trap Electric Shock ได้นะ เพราะว่าถ้าเราเดินไปตรงๆอาจจะโดนมอนตบตายได้ เพราะฉะนั้นในการเคลียร์มอนเนี่ยมันอาจจะเสียเวลาเรา เพราะฉะนั้นเราควรจะ เลือกที่จะวาง trap แล้วก็เดินไปนี่ครับ เป็น skill Arrow Shower นะผม เดี๋ยวผมหาก่อน อันนี้เป็นคลิปที่ผมอัดไว้แล้วก็มาอัดเสียงที่หลังไง มันอาจจะไม่ตรงนะ ผมก็ดูไปเรื่อยๆก่อน นี่อะไรเนี่ย ผมเปลี่ยนธนูไปมา อ๋อ ตอนนี้กำลัง test damage อยู่ว่ามันเท่าไหร่ เดี๋ยวผมกอไปดีกว่านะ เพื่อที่มันจะง่ายขึ้น โอเคครับ นี่ก็คือ skill Arrow Shower ของ skill class 1นะผม ก็ไว้แบบวาง trap แล้วก็ Arrow Shower เพื่อที่จะให้ trap มันกระเด็นไปโดนตัวบอสนะผม เทคนิคก็มีอยู่เพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวห้องนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่าการไปหาตัวซานตาคลอสเนี่ยมันทำยังไง ซึ่งกุญแจในห้องนี้ก็คือตัวซานตาคลอสนะ ถ้าเราฆ่าตัวซานตาคลอสได้ห้องบอสก็จะเปิด แล้วก็ monster ภายใน map เนี่ยมันก็จะหายไปทั้งหมดนะ โอเค ตรงนี้ก็อย่าลืมซื้อ trap Electric Shock ด้วยนะผม มันก็ขายอยู่พายอนนะผม ตรงทางด้านซ้ายของพายอนอยู่ มันอยู่บนภูเขาและมี NPC อยู่ตัวเดียวนะผม map พายอนเลย ทางด้านซ้ายๆกลางๆหน่อยครับผม อันนี้ผมก็วาง trap Electric Shock ไปเรื่อยๆผม ซึ่ง trap Electric Shock เนี่ยมันสามารถที่จะวางพร้อมกันได้ถึง 3 อันนะผม ถ้าเราวาง 4 อันไม่ได้นะแต่ว่านี่มันโดน monster เหยียบไปแล้วไง มันเลย stop ไปเนี่ยมันจะทำให้ monster stop มันก็ง่ายต่อการเดินนะผม ถ้าเราเคลียร์มอนเนี่ยมันอาจจะเสียเวลานี่ครับ ก็เจอกับตัวแดงๆตัวนี้แหละ พอเราฆ่าตัวแดงเสร็จนะ มันก็ monster จะหายไป ส่วนมากตัวแดงก็อยู่ทางด้านบนขวาของ map นะผม ซึ่งมันจะอยู่ตรงเนี้ย มาตลอดผมก็เจอตลอดนะ บางทีเราก็เคลียร์แค่ตัวเดียว บางรอบเราก็เคลียร์2ตัวนะ มันแล้วแต่รอบนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องเคลียร์ตัวหนึ่ง วันนั้นก็มา 3-4 คนก็เคลียร์2ตัวนะ แล้วก็ตัวหนึ่งอันนี้แล้วแต่นะ แต่ว่าบอส ตัวซานตาคลอสมันก็จะเกิดทางด้านบนขวาดังภาพที่เห็นนะผม อันนี้ก็เข้า warp ที่เดิมกลับมานะผม มายังห้องบอสนะผม ห้องนี้เราก็ต้องเตรียมความพร้อมกันให้พร้อมนะผม ถ้าใครลงครั้งแรกอาจจะยากหน่อยก็อย่าลืมกดการตายกดอะไรให้พร้อมนะผม ซึ่ง เราจะกดธาตุมืดนะ เพราะว่าตัว Ranger ของผมเนี่ยมันมีค่าฟรีที่สูงนะ มันเลยแบบโดนมอนตบไม่โดน แต่ว่ามันยังมี skill Soul Strike อยู่นะ ก็ให้เรากดใบธาตุมืดด้วยนะ เพื่อป้องกันที่เราจะอาจแบบตายได้ ตรงนี้ ให้เราเตรียม skill ให้พร้อม Electric Shock กับ Arrow Shower นะครับผม อันนี้ผมก็กดใบธาตุมืดอยู่ ซึ่ง Big Crossbow ที่ผมได้ลองเล่นเนี่ย <laughs> ผมบอกได้เลยว่าแม่งโคตรเปลือง mana เลย เพิ่งมารู้ตอนหลังใส่ธนูธรรมดาดีกว่าไม่เปลืองดีกว่า เพราะว่าต้นไม้2ต้นยังไม่อยู่เลยนะ ผมลงกับพี่2คนเนี่ยก็ผลัดกันปลูกต้นไม้ทำให้ mana เรามีใช้เรื่อยๆไง แต่ว่าไลเวิร์ดของผมนี่ไม่ดูเลยใช้ Big Crossbow เนี่ยโอ้โหไม่ค่อยจะคุ้มเลยนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะผม ซึ่งหลักการง่ายๆก็คือเราจะลากมอนแล้วก็ให้มอนมันตีผม ตอนนี้ผมก็ติดไคลี่อยู่นะ แต่ว่าปกติมันก็ตีผมไม่โดนหรอก เราจะลากมอนให้มันรวมตัวกัน แล้วก็มาตีผม2ตัวแล้วก็วาง trap วาง trap แล้วก็ Arrow Shower ให้ trap มันเข้าไป แบบนี้ครับผมแล้วก็ Arrow Shower ให้มันติด stop แล้วก็ Arrow ได้1ทีนะผม แล้วก็วาง trap Arrow Shower แล้วก็ Arrow Storm 1ที ใครจะวาง trap แล้วก็ Arrow Shower ให้ trap มันอยู่กับบอสก็ได้นะตรงนี้ก็ต้องฝึกมาก่อนลงดันนะ <laughs> ต้องฝึกก่อนนะผม ถ้าไม่ฝึกมานี่อาจจะลำบากนะ มาแบบ test ในดันนี้อาจจะยาก เพราะว่าการ Arrow Shower เนี่ยต้อง Arrow ให้ถูกช่องนะ ไม่งั้นมันจะกระเด็นไปที่อื่นนะผม ไอ้ตรงนี้ trap Electric Shock ผมอัพแค่ขั้นเดียวนะ ซึ่งผมไม่เคยเล่นมาก่อนไงว่าการอัพขั้น 5 มันอาจจะ stop ได้นานกว่านี้หรือไม่ เพราะว่าตอนที่ผมอัพขั้น1เนี่ยมันสามารถ Arrow ได้ครั้งเดียวนะ มันก็ บอสขยับแล้วถ้ารอ cooldown รอบ2เนี่ยบอสมันขยับแน่นอนนะผม ผมก็ Arrow ได้แค่ครั้งเดียว Arrow Storm เนี่ยวาง trap ไปแล้วก็กดผลัก Arrow Shower แล้วก็ Arrow Storm วนไป จากนั้นเราก็ให้พีทปลูกต้นไม้ชนแก้ด้วยเพื่อที่จะเพิ่ม damage ได้เล็กๆน้อยๆนะผม อันนี้ผมก็ไม่ได้กดยาอะไรมากมายผมในการลงนะ ก็รอยิงไปเรื่อยๆครับผม ถ้ามากันเยอะก็อาจจะเคลียร์ไว แต่ถ้ามาคนเดียวก็นั่นนะทั้งปีอ่ะปั๊มไปปั๊มไปทั้งวันนะครับผม แต่ลงเป็นชั่วโมงก็มีนะ กดจนเมื่อย ตรงนี้ก็ต้องตั้งสติให้ดีนะ <laughs> ถ้าหลุดไปเนี่ยอาจจะพลาดนะ ตอนนี้ในดันนี้ผมก็หลุดไปรอบหนึ่งนะ อันนี้ผมก็มี rune 1คน แล้วก็ตัวผมเป็น damage แล้วก็วาง trap ไปด้วย วาง trap ไปด้วย แล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เล่นRanger Arrow Storm อยู่นะผม กด No Limit เนี่ย ต้นไม้ พีทมี2คน เอาต้นไม้มาปลูกสลับกันคนละทีนะผม เพื่อที่จะเด้งเด้ง mana นี่เขาก็อัพต้นไม้เป็นเลเวล5แล้ว ซึ่งการทำวิธีเนี้ยบอสมันก็จะไม่ skill ไอ้พวก อะไรนะ หลับไอ้พวก Dark Flame อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย แล้วก็ไม่มีตัวธงไม่มีตัวทองอะไรทั้งสิ้นนะผม บอสมันก็จะติดสูตรนะผม เรียกว่าติดสูตรกว่าไม่ใช่ bug นะ <laughs> เรียกว่าติดสูตรนะผมโอเคนี่ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะจนกว่าบอสจะตายต้องระวังข้อระวังที่ผมจะควรเตือนก็คือตอนช่วงแรกมันอาจจะทำง่ายอยู่แต่ว่าบอสใกล้ตายเนี่ยต้องระวังอย่าให้เราหลุดนะถ้าเราหลุดรอบนึงเนี่ย บอสมันจะตีเราแม่นมากแล้วก็ตีเราโดนมากแล้วก็โหดมากเพราะฉะนั้นอย่าให้บอสข้างโดยเด็ดขาด มันข้างได้แต่ว่าอย่าให้มันข้างแบบเราทำหลุดอ่ะ ไม่งั้นตี้จะแตกนะบอกไว้ก่อนนะเพราะว่าผมเคยแล้วไง บอสหลุดปุ๊บมันตีเราโดนทุกดอกแต่ว่าตอนนั้นผมไม่ได้กดใบธาตุมืดนะมันก็สุดตายผมตายทีเดียวตายเลยตรงนี้ต้องคอยระวังด้วยนะผมแต่ใครอยากปลอดภัยก็กดใบธาตุมืดไว้ ประมาณนี้ครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนบอสตายดีกว่านะว่ามัน drop อะไรบ้างพอบอสตายเนี่ยมันก็จะมีห้องให้เราไปค้นหาสมบัติครับผม มาถึงตรงนี้บอสก็ใกล้จะตายแล้วผมพอบอสตายก็มีไอเทม drop มามากมายนะผมซึ่งไอเทมหลักๆที่เราควรจะได้จากบอสตัวนี้ก็น่าจะเป็นดาบล่มนะที่มีราคาที่สูงนะค่อนข้างที่จะสูงทีเดียวพอบอสตายก็อย่าเพิ่งออกดันกันไปนะเพราะว่ามันจะ มีห้องสมบัติให้เก็บอยู่ใครได้ MVP เนี่ยมันมีโอกาสได้ MCA ด้วยนะครับก็อย่าลืมด้วยแล้วก็ห้องมาที่ห้องสมบัติซึ่งห้องเนี้ยมันมีกล่องอยู่10กล่องแต่ว่ากล่องที่สำคัญก็มีอยู่3กล่องที่มันจะ drop MCA อะไรพวกนี้แล้วก็ drop แหวนอะไรพวกนี้ด้วยนะผม ก็ กัมนี่ไม่น่าเกี่ยวนะในการเปิดกล่อง <laughs> เพราะว่ากดยังไงก็ไม่ได้นะผมนี่คือเปิดกันให้ดูหมดแล้วผมก็ได้ MCA มาเล่มหนึ่งนะผมพวกแท่งทองนี้ก็ไปหากันภายในปาร์ตี้พวกเหรียญนี้ก็ขายได้อยู่นะโอเคครับส่วนนี้ผม Professional Gamer ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าขอบคุณครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แก่ช่องของผมด้วยนะครับผม บ๊ายบาย